สวัสดีครับผมมาจากเพจ ฝ่าวิกฤต Admission นะครับผม PW ฝ่าวิกฤต Admission 2559 นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาบอกแนวข้อสอบนะครับผมเรียกได้ว่าน่าจะออกทุกปี แล้วเป็นวิชาชีวะด้วยนะครับผมคือวิชาชีวะเนี่ยถ้ารู้ปุ๊บคือตอบเลยนะครับ เป็นวิชาที่ไม่ต้องคำนวณอ่ะคือรู้คือรู้ไม่รู้คือข้ามครับแค่นี้แหละเอาล่ะอันนี้คือเรื่องของผนังเซลล์นะครับผม เอาผนังเซลล์ผมคงไม่บอกนะว่าไอเซลล์เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมเราจะเจาะไปที่ผนังเซลล์เลยคือออกทุกปีครับผมไม่ว่าจะเป็น PAT นะครับผมแล้วก็9วิชาสามัญนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงรอ Windows มันปรับก่อนโอเคครับผมมา ผมจะทำให้มันกระชับนะครับผมโดยไม่ให้คลิปยืดเยื้อมากอะไรนะครับเดี๋ยวนี่เราจะมาว่าในส่วนประกอบนะครับผมที่ข้อสอบน่าจะออกบ่อยมาก นะครับผมเอาล่ะไอ้นี้เขาเรียกว่าผนังเซลล์นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเห็นเมาส์ผมหรือเปล่าอันนี้เมาส์ผม ผนังเซลล์นะครับผมซึ่งไอ้ข้างในนะคือตัวเซลล์แล้วข้างนอกก็คือนอกเซลล์นั่นแหละ นะครับผมเดี๋ยวลบลบลบ โอเค ตรงนี้คือผนังเซลล์นะครับผมนี่คือผนังเซลล์เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยคือผนังเซลล์นะครับผมเขาเรียกผนังเซลล์ทรงนี้ว่า Fluid Mosaic Model นะครับผมซึ่ง ไอผนังเซลล์ตัวนี้เดี๋ยวผมเขียนให้ดู เดี๋ยวใช้โปรแกรม Paint นะครับ ประหยัดมากFluid Mosaic Model นะครับผมซึ่งข้อสอบไม่ออกครับว่าถามว่ามันชื่ออะไรยังไงมันไม่ออกครับมันจะออกโหดกันนั้น เอาละก็โครงสร้างเรารู้แล้ว เรามาดูกันครับผมว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรไอ้เนี่ยพวกนี้ ไอ้โครงสร้าง mosaic fluid เนี่ยเดี๋ยว fluid mosaic ผมบางทีผมอาจจะอ่านสลับกันนะครับผม mosaic fluid เนี่ย โครงสร้างมันจะประกอบไปด้วยฟอสโฟลิปิดนะครับผมฟอสโฟลิปิด2ชั้นนะครับผมนี่คือฟอสโฟลิปิดนะครับผมตรงนี้ มันคล้ายๆอะไรดีคล้ายๆสเปิร์มแล้วกันคล้ายๆสเปิร์มที่มี2หาง จินตนาการครับสเปิร์ม2หาง เรียงต้น2ชั้นนะครับผมนี่คือชั้น1นี่คือชั้น1นะครับผมนี่ก็คือชั้น2มันจะกลับกันนะครับผม เนี่ยไอตัว ฟอสโฟลิปิดตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาวาดตัวมันก่อน ผมจะสอนแบบพยายามให้มันสั้นที่สุดนะครับนี่คือตัวนะครับผม ตรงนี้นะครับผมจะเป็นพวกไขมันนะครับผม ไขมันจำพวก อะไรวะ lipid อะ lipid คอเลสเตอรอล ฟอสโฟก็คือพวก lipid นั่นแหละพวก ไขมันแป๊บนึง พวก fatty acid นะครับผมประมาณนั้นพวก fatty acid นะครับ fatty acid เดี๋ยวผมเขียนเลย fat เอาไม่ใช่ fat อย่างนี้ fatty acid นะครับผม ใช่แล้ววันนี้เป็นวันที่1นะครับผมวันที่1กันยาครับผมวันแรกที่เปิดรับสมัคร GAT PAT นะครับผม ก็โหดมากครับเว็บล่มอ้าวนอกเรื่องแล้วมาส่วนตัวด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าฟอสเฟตนะครับผมซึ่งเป็นธาตุนะครับ เราจะเห็นความต่างว่าไอตัวด้านบนเนี่ยมีขั้วนะครับผม มีขั้ว ตัวด้านล่างเนี่ยไม่มีขั้วนะครับผม และไอการที่เซลล์เนี่ยสมมตินี่คือเซลล์นะครับผมด้านนอกเซลล์มันต้องเป็นของเหลวใช่ไหมครับผม เนี่ยตัวเซลล์นะครับเอ๊ะนอกเซลล์เป็นของเหลวส่วนนี่คือตัวเซลล์นะครับผม เซลล์ นอกเซลล์เนี่ยมันเป็นของเหลวครับคือของเหลวก็องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำนะครับผม H2O จำไว้ว่าน้ำเนี่ยจะมีขั้วนะครับผม แล้วการที่มีขั้วเนี่ย ทำให้ไอ้ด้านที่มีขั้วของฟอสโฟลิปิดตรงนี้ เดี๋ยวโหผมเริ่มเขียนสับสนแล้วอ่ะ ไอ้ฟอสโฟลิปิดตรงนี้นะครับผมหันไปหาด้านที่มีขั้วนะครับผมก็คือ เดี๋ยวเราจะกลับที่รูปใหญ่นะครับผมตรงนี้สมมติมีขั้ว ทำให้ไอ้ฟอสโฟลิปิดของเราหันด้านฟอสเฟตที่มีขั้วนะครับผมเนี่ยขั้ว PO4 ลบเนี่ย เข้าหาด้านน้ำนะครับผมส่วนด้านไม่มีขั้วจะ หันหลังนะครับผมนี่ด้านไม่มีขั้วคือไอหางสองหางตัวนี้ที่เป็น fatty acid นะครับผมอย่างนี้นะครับผม ก็เรียงตัวกันเป็นอย่างนี้2ชั้น ข้างในเซลล์เหมือนกันก็เป็นของเหลวเหมือนกันนะครับผมองค์ประกอบส่วนใหญ่ก็เป็นพวกน้ำนั่นแหละ ทำให้หันด้าน มีขั้วไปหาน้ำนะครับผม โอเคพอเข้าใจองค์ประกอบตัวนี้แล้วก็ข้ามเลยแล้วกัน ไอฟอสเฟตไอ fatty acid มันคืออะไรมันคือพวกสารชีวโมเลกุลนะครับผมคืออะไร โอ้ถ้าผมเล่าก็น่าจะยาวนะผมควรจะรู้ ลบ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  เดี๋ยวสรุปให้ครับผมช่วงสุดท้ายเดี๋ยว ไอ้นี่ เดี๋ยวลบลบไงวะdelete เวรกรรมหายหมดเลยอ่ะนี่ โหเสียเวลามากครับกับการลบเนี่ยอ่ะ โอเคครับผมมาต่ออีกรอบครับผมเรามาดูกันครับผมว่าไอ้ผนังเซลล์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาว่าด้วยตรงแรกเลยตรงนี้ก่อนเลยครับผมไอ้ติ่งติ่ง เดี๋ยว ไอ้ถ้าผมจะว่าถึงติ่งเนี่ย ติ่งก่อนเลยก็ได้ ไอ้ตัวอื่นผมว่าจะพูดถึงไอ้ตัวกลมๆนี้ดีก่อนดีกว่าแต่ว่าผมพูดถึงติ่งแล้วเราก็จะมาว่ากันด้วยติ่งกันต่อมาไอ้ติ่งตรงนี้นะครับผมสีเขียวๆตรงนี้นี่สีเขียวตรงนี้นะครับผม เป็นติ่งคาร์โบไฮเดรตนะครับผมคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนะครับ อันนี้ต้องจำนะครับผม วิชาชีวะไม่ใช่จำแล้วผ่านนะครับผม คือต้องจำแล้วติดหัวเลยนะครับผม ในช่วงใกล้สอบด้วยคาร์โบไฮเดรตโหเขียนเละแล้วครับ คาร์โบไฮเดรตนะครับผม จำไว้ว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ผมจะใช้ตัวย่อเป็นตัว C นะครับผม C คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจำไว้ถ้าบวกกับอะไร มันจะสารตัวนั้นชื่อนำหน้าของมันจะมีคำว่าไกลโคนะครับผม เช่นบวกกับลิปิดนะครับผม ลิปิดในที่นี้คือไขมันนะครับผม มันจะได้สารที่ชื่อว่าไกลโคลิปิดนะครับผม ไกลโคลิปิด อันนี้คือผมบอกองค์ประกอบก่อนนะ พอบอกองค์ประกอบเสร็จแล้วจะบอกหน้าที่การทำงานของมันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมคือคาร์โบไฮเดรตที่บวกกับ โปรตีนนะครับผม โปรตีน มันจะได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมเขาเรียกว่าไกลโคโปรตีน ไกลโคโปรตีนนะครับผม แล้วเรามาดูจากรูปกันนะครับผม ดูจากรูป อันนี้คือ ไอคาร์โบไฮเดรตนะผมมาเชื่อมกับตรงไขมันคอเลสเตอรอลตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ตรง fatty acid ตรงนี้นะครับผม ซึ่งเป็นไขมัน มันเลยชื่อว่าไกลโคลิปิดนะครับผม ไกลโคลิปิด ชื่อ เอาเป็นว่าชื่อมันก็จำไปนะครับผมเอามาดูตรงนี้บ้างครับตรงนี้ครับไม่ใช่ต้องวงตรงเขียวๆครับ ติ่งๆตรงนี้ ติ่งตรงนี้มาเสียบกับ ไอก้อนตรงนี้นะครับผม ก้อนตรงนี้คือโปรตีนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่าในส่วนถัดไป มาเสียบกับก้อนโปรตีนตรงนี้ ทำให้ตรงนี้ต้องชื่อว่าไกลโคโปรตีนนะครับผม ไกลโคโปรตีน นะครับผม ไกลโคโปรตีน อ้าว เดี๋ยวพูดถึงคาร์โบไฮเดรตไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะ คาร์โบไฮเดรตก็ เหมือนแบบเสียบนะครับผม เสียบพวกลิปิด พวกโปรตีนก็จะชื่อเป็นไกลโคนะครับผม หน้าที่ของมันเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะทำหน้าที่ร่วมกับ โปรตีนนะครับผม ทำหน้าที่ร่วมกับโปรตีนคือ ไกลโคลิปิดเนี่ย ส่วนใหญ่ไอ้ตรงเนี้ยไกลโคลิปิดเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกข้อสอบนะครับผม จะไปเน้นตรงนี้นะครับผม ไกลโคโปรตีนตรงนี้ ต้องแยกให้ออกนะครับผม ลิปิดกับโปรตีน ออกข้อสอบผมกาดอกจันเลย 3 ดวงพอ คือออกข้อสอบทุกครั้งนะครับผมพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็ต่อไปต้องไอ้ก้อนกลมๆเลยดิ เอ้ย เดี๋ยวผมลืมบอกไป ไอ้คาร์โบไฮเดรตติ่งๆ ใช่ไหม มันทำหน้าที่เป็นแอนติเจนนะครับผม แอนติเจนในพวกกรุ๊ปเลือดนะครับ กรุ๊ปเลือดก็จำไว้ไอ้ติ่งๆคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันเป็นแอนติเจนในกรุ๊ปเลือด ถามว่าแอนติเจนแอนติบอดีคืออะไร ถ้าให้ผมเล่ามันจะคนละบทกับเรื่องนี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าก็จำไว้ครับผม ไอ้กิ่งๆแอนติเจนเนี่ยมันคือคาร์โบไฮเดรต ต่อไปเราจะไปพูดถึงส่วนต่อไปกันครับผม เปลี่ยนสีแล้วแป๊บนึง เอาสี เอ้ย สีเขียวดีไหมเอา สีม่วงแล้วกันครับผม สีม่วง มาพูดถึงไอ้ก้อนกลมๆที่แทรกอยู่ในชั้นฟอสโฟลิปิดนะครับผม ก้อนกลมๆตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้หรือไอ้ตรงนี้นะครับผมมันคือก้อนโปรตีนอย่างที่ผมพูดไปโปรตีน เนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทนะครับผมคือ peripheral protein ซึ่งเดี๋ยว สีแม่ง เอาเขียวแล้วกัน peripheral protein นะครับผมคือมันจะอยู่ภายในชั้นน่ะชั้นของผนังเซลล์ชั้นใน ส่วนไอโปรตีนอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า integral protein นะครับผมซึ่งมันจะแทรกอยู่ข้างในนี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดงงๆเดี๋ยวผมจะสรุปไอ้ส่วนที่ออกข้อสอบให้ท้ายคลิปนะครับผม เนี่ย integral protein นะครับผมหน้าที่ของมันเนี่ยคือจะเหมือนแบบ รวมทำงานกับไอคาร์โบไฮเดรตนะครับผมมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวรับนะครับผม ตัวรับตรงนี้เขาเรียกว่าพวกรับ receptor นะครับผมพวกเดี๋ยว ต้องลบไอ้ส่วนของด้านขวาออก นะครับผม ลบในส่วนด้านขวาออก สีเขียวเหมือนเดิมสมมุติมีโปรตีนอยู่เว้นกรรม พู่กันก่อนสมมุติมีโปรตีนอยู่แล้วผมแล้วมีกิ่งซึ่งเป็นกิ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะทำหน้าที่รวมกันนะครับผมทำหน้าที่เป็นตัว receptor นะครับ receptor เนี่ยอารมณ์เหมือนประตู BTS ประตูเสียบบัตร BTS นะครับผมนี่คือประตูเสียบบัตร BTS นะครับผมแล้วมีไม้กั้นไม่ใช่ไม้กั้นอะไรสักอย่างกั้นอยู่นะครับผมนี่คือช่องเสียบบัตรนะครับผมสมมติ เราเสียบบัตรเข้าตรงนี้ปุ๊บประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับผม ก็ให้มองว่าไอ้ตรงไอ้บัตรตรงนี้เหมือนเป็นสารนะครับผม สาร receptor เนี่ยมีความจำเพาะนะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะเรื่องมากนะครับผมมันจะไม่รับทุกสารมันจะรับสารของมันที่มันต้องการเช่นโซเดียมโซเดียมไอออนด้วยพอโซเดียมไอออน เสียบเข้าไปปุ๊บสมมตินี่คือบัตรโซเดียมไอออนนะครับผมประตูก็จะเปิดนะครับผมแล้ว พวกสารอื่นก็เข้าไปได้นะครับผมพอประตูเปิดปุ๊บสารอื่นเข้าไปได้ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ไอในส่วนของโปรตีนเนี่ย โปรตีน ถ้ามันแบบ2ตัวอย่างเงี้ยมันจะให้อารมณ์เหมือนประตู BTS แบบนั่นแหละก็คือมันมีคุณสมบัติเหมือนไอตัวนี้เลย แบบมีสองก้อนติดกันอย่างเงี้ยสารเสียบปุ๊บประตูเปิดครับประตูเปิดครับส่งผลให้ สารสีแดงตรงนี้สารตัวอื่นๆเข้าไปนะครับผม พูดง่ายๆมันจำเพาะมากครับ มันจะไม่เอาสารที่ไม่ใช่บัตร BTS เข้านะครับผมพูดไปผมยังงงเลย เดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้เรารู้อยู่2ตัวแล้วนะผมคือตัวโปรตีนนะอ้าวเว้นกรรม ตัวโปรตีนนะผมซึ่งเป็นก้อนๆอาจจะแทรกอยู่ระหว่างฟอสโฟลิปิด หรือว่าแทรกอยู่ภายใต้นะผมภายใต้ตัวเซลล์ กับไอ กิ่งๆนะครับผมกิ่งๆคาร์โบไฮเดรต นะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีละสีฟ้าบ้าง ตัวต่อไปครับผมคือคอเลสเตอรอลนะครับผม นี่คอเลสเตอรอลนี่ครับคอเลสเตอรอล ก็จะแทรกแอบแบบประมาณว่าแอบเนียนอยู่ในชั้นฟอสโฟลิปิดนะครับผมแอบเนียนอยู่นะครับผมคุณโครงสร้างมันถ้าใครอยากรู้โครงสร้างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็น6วงอย่างนี้6วง เดี๋ยวเวรกรรมวาดผิด โอ้โหวาดยากมากครับ6วงอย่างนี้6วงอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นอีก6วงนะครับผมแล้วตรงนี้เป็น5วงนะครับผมนี่คือโครงสร้างของฟอสโฟเอ้ยไม่ใช่ โครงสร้างของ คอเลสเตอรอลนะครับผมแต่หลักๆเนี่ยเขาจะเรียกตรงนี้อีกไม่ใช่เรียกนะคือไอคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเป็นประเภทหนึ่งของไขมันตระกูลสเตียรอยด์นะครับผม คอเลสเตอรอล มันเป็นอะไรดีเป็น subset ของสเตียรอยด์โหศัพท์คณิตศาสตร์ subset ของสเตียรอยด์นะผมพูดง่ายๆถ้าแบบเหมือนแบบโจทย์ถามแนวว่า สารใดต่อไปนี้เป็นสเตียรอยด์ให้คุณมองโครงสร้างนี้ไว้นะครับผม เรารู้ส่วนประกอบกันหมดแล้วต่อไปแนวข้อสอบนะครับผม ให้คุณจำหลักการตรงนี้แบบว่า สีฟ้าไปเลยทิกนะครับผม1ครับถ้าเป็นสารประเภทโปรตีนเนี่ย เวลาเข้าเซลล์เนี่ยต้องผ่าน receptor นะครับผมผ่าน receptor ผ่าน receptor พูดแล้วอาจจะไม่เห็นภาพต่อไปตัวที่2ครับสารพวกไขมันนะครับผมไขมันมีอะไรบ้าง สเตียรอยด์ ลิปิด fatty acid เว้นกำเขียนผิดอีกแล้ว fatty acid นะครับผม ก็มันอาจจะแบ่งเป็นอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวอันนั้นว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะไขมันนะครับผมจำไว้ว่าเวลาผ่านเนี่ยพุ่งดิ่งเลยครับผม พุ่งดิ่งเลย พุ่งดิ่งเดี๋ยวมาดูตัวที่1กันนะครับผม สมมติครับมีก้อนโปรตีนอยู่ครับโอ้โหก้อนโปรตีนแม่งสีแม่ง โคตรเนียนอ่ะ โอ้โหแม่งเดี๋ยว ผมต้องลบไอ้สีพวกนี้ว่ะแต่ถ้าลบนี่มันลบลำบากมากฮะ เดี๋ยวผมจะ Ctrl Z ยาวเลยนะCtrl Z อ้าวไม่ได้ว่ะครับผมอ๋อเดี๋ยวผมลอง ถ้าเกิดผมทำขอบอย่างเงี้ยแล้วผมกดลบมันจะหายหมดเลย นี่คือความเจ๋งของโปรแกรม Paint นะฮะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าช่างแม่งนะครับผม แล้วเราจะวาดสารก่อนนะครับผมสารประเภทโปรตีน เอาเป็นก้อนดำๆต้องพูดกันฮะก้อนดำๆตัวนี้นะครับผม สมมติเวลาจะผ่านเนี่ยมันจะผ่าน receptor นะครับผม receptor คืออะไร receptor จะเป็นแบบนี้ก้อนโปรตีนซึ่งอาจจะแทรกอยู่ตรงฟอสโฟลิปิดนะครับผมแทรกอยู่ตรงฟอสโฟลิปิด นะครับผม แล้วมีกิ่งคาร์โบไฮเดรตอยู่นะครับผม กิ่งคาร์โบไฮเดรตก็ไอออมออม ออมโอ้โห แม่ง โปรแกรม Paint สุดยอดมากครับ เอาเป็นว่า สมมติไอ้ก้อนๆกลมๆตัวเนี้ยเข้าไปแตะนะครับผม ทำให้ช่องมันเปิดนะครับผมแล้วไอ้ตัวอื่นๆก็จะเข้าไปข้างใน เซลล์นะครับผม จิ๊กซอว์ ก็อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมต่อไปครับตัวต่อไปคือไขมันนะครับผมตัวที่2สมมติไขมันคือก้อน เป็นก้อนดาวอย่างนี้นะครับผม ก็จำไว้ว่าไขมันเนี่ยพุ่งดิ่งได้เลยครับผม พุ่งดิ่งเลยคือไม่ต้องผ่านโปรตีนไม่ต้องผ่านไกลโคโปรตีนไม่ต้องอะไรพวกนี้คือพุ่งดิ่งเลย นะครับผม พุ่งดิ่งลงชั้นฟอสเฟตได้เลยนะครับ <coughs> เอาล่ะต่อไปเป็นแนวข้อสอบแล้วผมนะเรามาดูกันครับข้อสอบเขาออกอะไรกันบ้าง ข้อสอบอันนี้ผมเอาจิตวิชาสามัญนะครับผมจิตวิชาสามัญ PAT ก็ออกประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ PAT มันจะออกไปพวกการลำเลียงสารเข้าอ่ะ osmosis diffusion การพงการแพร่ ใช่แล้วถามว่าทำไมไขมันถึงเข้าไปได้เลยไขมัน เป็นพวกไม่มีขั้วนะครับผมไม่มีขั้ว ก็เหมือนกับไอตัวเนี้ย fatty acid ที่แบบหลบน้ำฮะหลบไอพวกของเหลวด้านนอกเนี่ยมันจะอยู่ข้างในใช่ไหมการไม่มีขั้วเนี่ยเวลาเข้าออกเนี่ยจะผ่านการแพร่ครับผมแพร่คือเข้าไปทันทีเลย เข้าใจนะ ต่อไปมาแนวข้อสอบครับผมเจ็ดวิชาสามัญมันจะมีข้อหนึ่งครับถามว่า เดี๋ยวแป๊บนึงผมมีหนังสืออยู่ กรดไขมันครับลำเลียงเข้าสู่เซลล์โดยวิธีใด ผ่านออร์แกเนลใดดีกว่าผ่านออร์แกเนลใด ก็ในเขาจะให้รูปมาครับผมในโจทย์ให้รูปมาแล้วกาสมมติเป็นนี่เป็น1นี่เป็น2อะไรประมาณนั้นผมไม่เขียนในนี้ดีกว่าคือมันเละเทะแล้ว นะผมกรดไขมันคืออะไร fatty acid นะครับผม มันจะให้สมมติมันให้อันนี้มา ให้อะไรวะฟอสโฟลิปิดมา สมมติมันเขียนเลขตรงฟอสโฟลิปิดเนี่ย เลข5อ่ะ ตอบไปเลยครับผมเลข5คือไขมัน แพร่ผ่านฟอสโฟลิปิดได้ทันทีนะผมตอบ choice ตรงนี้แหละจบ ใช่แล้วแนวตัวต่อไปเป็นแนวที่2ครับระวังครับผมระวังมากครับ โจทย์ครับเขาถามว่า พวกตัวรับครับผม อะเซทิลโคลีนเนี่ยคืออะไรคือออร์แกเนลใดพวกตัวรับ receptor นะครับผมแต่ว่าเป็น receptor ของ อะเซทิลโคลีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทในระบบประสาทนะครับผมเดี๋ยวคืออะไรก็ช่างมันไปก่อน receptor ครับผมคือออร์แกเนลใดโจทย์ครับกวนมากครับผมกวนมากครับ receptor สมมติมันให้รูปมาใช่ไหม มันให้รูปของไกลโคโปรตีนเนี่ย ก็คือรูปให้รูปผนังเซลล์มานั่นแหละแต่ในส่วนของไกลโคโปรตีนเนี่ย โจทย์เกรียนมากครับ เดี๋ยวผมจะใช้ปากกาแดงนะครับผมมันให้ตรงนี้มาเป็น มัน เดี๋ยวมันชี้จิ้มตรงนี้ครับผมจิ้มตรงนี้แล้วให้เลขมา จิ้มตรงนี้ให้เลขมาครับผม หลายๆคนครับเจอตรงนี้ครับตอบเลยครับผมตอบข้อ1ผมบอกเลยนะผิด ผมเคยบอกแล้วใช่ไหม receptor มันต้องเป็นไกลโคโปรตีน การที่มันจะถูกเนี่ย โจทย์ครับต้องเป็นอย่างนี้ครับคือล่อตรงนี้ทั้งหมดครับ มันถึงเป็นไกลโคโปรตีนครับ อ้าวโจทย์ถ้าโจทย์ไม่ให้อย่างนี้มาเราตอบอะไรอ่ะ ตอบอะไรอ่ะ แล้วมันให้อีกตัวมาครับผมเดี๋ยว ก็คือโปรตีนนั่นแหละให้เลขมาเป็นโปรตีนตระกูล integral นะครับผม integral เลข5แล้วกันสมมติ ถ้าแล้วก็ให้โปรตีนคาร์โบไฮเดรตตรงนี้มาสมมติเป็นเลข4นะครับผม อย่างที่รู้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะทำหน้าที่ร่วมกับโปรตีนนะผมในการเป็น receptor นะครับผมในกรณีนี้ถ้ามันให้อย่างนี้มาผมแนะนำให้ตอบหมายเลข5ครับผมโปรตีน นะครับ ก็ผมเคยบอกแล้วมันมีโครงสร้างโปรตีนหนึ่งซึ่งเป็นแบบเหมือนประตู2อันติดกันคล้ายๆปาท่องโก๋ นี่ครับมันเป็น receptor ได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับผม ก็ให้ตอบประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปดูตัวอื่นก่อน โจทย์ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ครับผม นี่ก็คือสรุปนะครับเดี๋ยวสรุป ผมนี่ผมใช้สูตรใช้สูตรลัดดีไหม ผมว่าจะลบแบบนี้ลบแบบนี้ แล้วแบบนี้ สรุปนะครับผมสรุป โปรตีน ต้องผ่าน receptor ไขมัน พุ่งเข้า พุ่งเลยพุ่งไขมันพุ่ง ในที่คือต้องผ่านผนังเซลล์พวกฟอสโฟลิปิดกันนะผมไอโครงสร้างแบบนี้ แล้วถ้าผมมีคำถามเอ้ยไม่ เอาถามดีป่ะว่าถามดิสมมติโจทย์เนี่ยอยากถามออร์แกเนลตรงนี้ออร์แกเนลตรงนี้ คืออะไรไอเส้นเส้นกิ่งๆตรงเนี้ยอยู่ด้านนอกเซลล์เนี่ยคืออะไร ถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยผมแนะนำนะให้ตอบเลยคอลลาเจนครับ ถามว่าผมรู้ได้ไงเอาเป็นว่าพวกคุณลองไปอ่านกันดูนะผมอ่านเกี่ยวกับโครงสร้างอะไรต่างๆนานา คอลลาเจนนะครับผม ก็ PW ฝ่าวิกฤต Admission 2559 ก็ขอจบเพียงนี้นะผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับลาก่อน